จากแอปพลิเคชันไม่รู้หนูพูดภาษาไทยเลยแอปแอปแอปพิเคชั่นแอปพลิเคชันแอปพลิเคชัน,คชนที่อยากได้ก็น่าจะเรื่องการดูคะแนนเ,ออเกรดเฉลี่ยอย่างเงี้ยค okay, ่ะรถรถยนต์นะคะ อยากจะได้แบบแบบทำรัผ่านทางเน็ตนะคะที่มีการสอบไปขับขีซึ่งจต้องมีการทําข้อสอบใช่ไหมคะ,ะข้อสอบจะเยอะขึ้นใช้เวลามากขึ้นคือถ้าเกิดว่าเหล่านี้เนี่ยสามารถที่จะมีจุดที่เป็นออนไลน์หรือว่าทําได้ที่บ้านก็อาจจะประหยัดเวลาสะดวกประชาชนด้วยอยู่ในเว็บไซต์เดียวคือถ้ารวมกันทั้งหมดไม่ว่าจะทําของอของรัฐอันไหนก็ตามอยากจะรู้ข้อมูลเราสามารถเข้าไปได้จะได้ไม่ต้องค้นหาเว็บนู่นเว็บนี้ให้มันเสียเวลา อยากจะทะไรคืออยู่ในเว็บเดียวกันทั้งหมดเกี่ยวกับทาธุรกรรมทางธนาคารค่ะเพราะว่าบางทีมันก็เสียเวลาในการเดินทางอะไรการเดินทางในประเทศไทยอะเขาว่าใช้เส้นทางไหนที่จะดีที่สุดแล้วก็ประหยัดคุ้มค่าอะไรประมาณนี้ก็ประมาณนั้นแหละอยากได to <Pop> ้แบบนั้นแหละอยากได้แบบไหนอะคะแบบที่พูดเมื่อกี้เลยแบบพูดว่าอะไรอะคะพูดว่าอะไรเดินทางไปที่ไหนที่ไหนง่ายนี่หละอยากได้แอปพลิเคชันที่บอกว่าอายุอย่างหนูเนี่ยได้ สิทธิพิเศษอะไรในเมืองไทยบ้างอะไรอย่างเงี้ยหลังจากศึกษาจบมาอย่างผมนะครับสามารถที่จะสมัครอะไรงานงานอะไรได้บ้างทํางานที่ไหนได้บ้างเคชั่นเนี่ยที่ดิฉันอยากได้เนี่ยรักษาโรงพยาบาลไหนได้บ้างใช้สิทธิ์ตรงไหนได้บ้างคะทำสปอร์ตอะไรเงี้ยค่ะมันจะได้ไง่ายขึ้นถ้าไปแบบประเทศน,ทศนี้ประเทศนั้นต้องใช้แบบข้อมูลอะไรบ้างใบอนุญ,ญาตของร้านยานะคะอยากให้มีขึ้นทางแบบทาเป็นออนไลน์คะ่ะจะได้สะดวกรวดเร็วขึ้นเนตะะ็ดต่อภาษีแล้วกันครับ ของออนไลน์อย่างนี้มันจะรวดเร็วทันใจมต่อบัตรประชาชนต่อ,อ,อไปขับขี่ค่ะที่ไม่ต้องไปเสียเวลารอมีแอปพลิเคชันจะช่วยได้เยอะไหมช่วยได้เยอะค่ะประหยัดเวลาด้วยค่ะถ้าสมมติว่าเน็ตล่มเน็ตล่มก็ใช้ Wi-Fi ค่ะประเทศเรามี 3G แล้ว